เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีเพื่อนครับเพื่อนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ้เอี้ยง Chanel หลักแหล่ผ้าร้อยสิบหาครับทั้งช่อง YouTube เนาะ
ค่ะ ค่ะ
กับมือนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านถึงเวลาอันสมควรครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็
ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ อ่า กดคอมเมนต์ให้แอดน้ำเนี่ยเด้อค่ะเด้อ ส่งรูปหัวใจก็ได้
อ่า
ส่งรูปโป้ก็ได้ค่ะ
หืม
ท่านผู้ชม รูปนิ้วโป้เนี่ย
อืม
เอาเยี่ยมเนาะ จะมาเฮ้อจังไหนเนาะ
นี่ฟังชัดๆได้พี่น้องเด้
<laughs> รูปนิ้วโป้งแบบนี้ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าเป็นกำลังใจให้แอดทั้งสองนะคะเด้อ
อกำลังใจสิ่งกันและกันครับว่ามีอย่างหลายหน่อยจะเสียกดไลค์กดแชร์
แมนค่ะ
กดติดตามรอไว้แต่ละคลิปแต่ละคลิป
มือนี้ค่ะท่านผู้ชม มือนี้ สิบล่างค่ะ
อืม
สิบล่างแอดปล่อยไปงวดที่แล้วไปที่อ่า สี่แปดเก้าเห็นปะจันแหละสี่แปดเก้า
แม่น
สี่เก้าแปด กะไปอยู่หลักหน่วยค่ะ อ่าส่วนหลักหน่วยมาอยู่หลักสิบค่ะท่านผู้ชม
อ่าสองงวดสามงวดแล้ว
งวดนี้ งวดนี้แอดสลับอยู่แล้วค่ะเด้อ แต่เขากับมีกันไว้คือเก่าล่ะค่ะ กันน้อยๆไว้ค่ะ เพียเพียมันหลุยไปเนาะค่ะเนาะ
อ่า
สำหรับสิบล่างงวดนี้ค่ะ งวดอ่าหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ไม่ไปใส่หรอกค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
มันนี้ไม่ใช่แบบนี้
อ่าเพราะว่าความฝันมันกลับไปใกล้ๆกันตรงป๊อใกล้ๆกันนั่นแหละ ว่าไปใส่มาใส่หรอก อ่าวันที่หนึ่งเมษา อ่าหกเจ็ดค่ะ สิบล่าง หันซื้อเป็นสิบล่าง สมมติว่าซื้อไปแล้วก็ กันไว้นิดนึงค่ะ เพราะว่ากลัวมันกระโดดลงมาค่ะ กลัวกระโดดไปหลักหน่วยค่ะ อ่าเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นแนวทางเอาตามสูตรคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมตามสูตรเหมือนเดิมค่ะ
ไปตามสูตร
ค่ะ
สูตรภาพไปพี่น้อง สูตรมาจากไหนเขาก็ไปสั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่เป็นเลขสูตร หาโชคหาหมานสันดอกว่าพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อ่า
ฝากไว้เป็นแนวทาง สิบล่าง
สิบล่างค่ะ สิบล่างมาหันก็เป็นหน่วยล่าง แอดภาษีบาเนาะค่ะเนาะแม่นี่ลีค่ะ สิบล่างมาหันเป็นหน่วยล่าง หน่วยล่างเป็นสิบล่าง <laughs> กกันไว้นิดนึงค่ะ กันไว้นิดนึง สิบล่างงวดวันที่หนึ่งเอ่อเมษาเนาะ
แมน
วันที่หนึ่งเมษา แล้วก็ อีกประมาณสองวัน แอดก็จะเอา หลักหน่วย แม่นปะ หลักหน่วยล่างค่ะ หลักหน่วยล่างขึ้นมาโชว์ค่ะ วันนี้
เอาย้ำตัวเลขให้เพื่อนสักก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางที่ปล่อยไปตั้งแต่สองสามตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพี่น้อง เดี๋ยวให้เจ้เอี้ยงจะย้ำให้อีกท่านหนึ่งยายพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ลืม เพราะว่าเดือนนี้มันหลายมือ
เดี๋ยวนี้มันมันหลายค่ะเดือนนี้อีกนานเพราะว่ามันเหลือมันสิบเป็นสิบกว่ามือพอดีเนาะ
อืม
อ่าเพราะมื้อนี้วันนี้ยี่สิบสองมันบ่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
เหลืออีกสิบวัน
เก้ามื้อสิบมื้อค่ะท่านผู้ชม
เอาไปเบิ่งตัวเลขครับแนวทางที่ปล่อยไปชุดก้อนหน้านั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นชุดบน ชุดบนที่เขาปล่อยไปก่อนพี่น้อง
เพิ่นสิเอ่อนั่นเลยนะ
ชุดบนที่ปล่อยตองหวัดไปครับพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
หลังหวยออกหนึ่งวัน
อ่าชุดบนแอดกับปล่อยไปแล้วค่ะ ปล่อยไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังฮันลั่น เน้นย้ำค่ะท่านผู้ชม
นี่เป็นชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ชุดบนที่จะปล่อยจะไปวันที่สิบเจ็ดมกราคมไอ้สิบเจ็ด
แมน
มีนา หลังหวยออกเมื่อที่ผ่านมานี่แหละพี่น้อง
แมน
ก็เลยเดี๋ยวปล่อยต่องวดมาเลยนี่เป็นแนวทางชุดต่องวดครับพี่น้อง
ค่ะ
จะมีวิ่งสอง วิ่งสี่บน จับคู่อยู่ที่สองห้าสองแปดสี่ห้าและสี่แปด อันนี้เป็น อันนี้เป็นชุด บนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
อ่าอันนี้บนค่ะ หาหาสิบล่างไว้ตรงนี้นะ อ่ะเห็นละ นี่งวดก่อนค่ะ <laughs> สิบล่างงวดก่อนค่ะ งวดวันที่สิบหกเอ่อมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่า
อ่าเขาไปที่สี่เก้าแปดค่ะท่านผู้ชมเน้นไปที่สี่เก้าแปดแต่ว่ามันเด่นมันชนกันที่สี่แต่ว่า
อ่า อืม
ชน กับบ่มาเสมอไปเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
ชนไม่มาเสมอไปค่ะท่านผู้ชมกลับไปออกอ่า เจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชมเนี่ยออกตัวนี้ค่ะ
อืม
อ่าบ่เกี่ยวกับบามันจะชนกันหรือบ่ชนค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ค่ะ สิบล่างหนึ่งเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อืม
ไปที่เจ็ดสิบล่างไปที่เจ็ดแปดอันนี้เก้าตัวน้อยๆคือกันไว้เฉยๆค่ะ
อืม
คือเก้าไม่เด่น ก็เลยจับไปไว้มอมอโมค่ะท่านผู้ชม เด่นที่เจ็ด แปดรองเก้าค่ะ
สิบล่าง
สิบล่างค่ะท่านผู้ชมมันไปหลักน้อยได้ป่ะแอด อันนี้ มันกับบ่มีขาเนาะค่ะเนาะ เอากะทำสูตรสิบล่างมาอยู่ค่ะแต่ว่า อ่ามันอาจจะไปหน่วยไปยังพัดกันแบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่า อ่าของแบบนี้มันไปไหนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมไปที่เจ็ด กับแปดรองที่เก้าค่ะ
อืม
ไปเด่นอยู่ที่ ไปเด่นอยู่ที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชม ไปเด่นอยู่ที่เจ็ด
อ่า
ชนที่เจ็ดโป๊ะเลยค่ะ สามสูตร
เด่น สามสุดชนอยู่ที่เจ็ด
ชนที่เจ็ดตัวเดียวค่ะ
อ๋อ
เจ็ดจะมาอีกบอค่ะท่านผู้ชม
ส่วน ตัวจะเป็นตัวร่องวะ
แต่ว่า อ่า
หรือ
อันนี้ตัวรองค่ะชนตัวรองค่ะ
แผ่เป็นตัวร่อง
ชนที่เจ็ดมากกว่าแปดค่ะ
อืม
เอ่อสำหรับแอดนี่ความมักส่วนตัวเนาะค่ะเนาะแอดมักเจ็ดแปดตัวเก่าได้ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
มีความสามารถมาน้ำกันได้บอแอดกอดคอกันมาได้บอ มีความสามารถกอดคอกันได้มาค่ะคือจังเจ็ดแปดก็ได้แปดเก้าแบบนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าแบบนี้ก็ได้
อืม อืม
เพราะว่า มันเคยกอดกันมาแล้วค่ะ เคยกอดคอกันมา
อืม
แต่ว่าเด่นอยู่ที่เจ็ดค่ะ
เด่นเด่นเด่นอยู่ที่เจ็ด
เด่นอยู่ที่เจ็ด แมนเด่นอยู่ที่เจ็ด จะเป็นเจ็ดอย่างค่ะงวดนี้
มาลุ้นกัน
ค่ะเจ็ดแปดกับตัวเก้าเจ็ดเก้ากับตัวเก้าค่ะท่านผู้ชม ตัวเก้ามีความสามารถมาได้บอ มันกสิมาได้คือเก่าละค่ะมันบ่มีหักเนาะค่ะเนาะ
ฝากไว้เป็นแนวทางพี่น้อง
ค่ะฝากไว้เป็นแนวทางกะอีกสองวันแอดอาจจะหลักหลักหน่วยมาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
เอฟซีทุกท่าน สองวัน
อีกสองวันเขาก็จะมาชมหลักหน่วยแล้วก็จับคู่พร้อม
มันไปใช้เวลาโดนน้องวันนี้เนาะพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี เนาะ
อ่ามันก็เหลือรับห้าล้านค่ะท่านผู้ชมเหลือรับห้าล้าน
แต่วันนี้เน้นที่สิบล่าง
สิบล่างก่อนค่ะ
ประชากรครับพี่น้องเอฟ ซีทุกท่าน อาโชคความหมาน
ค่ะ สิบล่าง เน้นไปที่เจ็ด
อ๋อแคปหน้าจอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นี่ได้พี่น้องเด้อ
สิบล่าง
อ๋อแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
แคปหน้าจอตัวนี้เห็นปะ ตัวนี้ไม่เห็นนะเนาะ
ไม่เป็นหยัง
อ่า
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งพี่และพี่น้องเด้อพี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ สิบล่างไปที่เจ็ดกับแปดกันที่เก้าค่ะ แอดเน้นไปที่เจ็ดค่ะ
อืม
เน้นไปที่เจ็ด ไปมักเจ็ดใดค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองว่าไปค่ะท่านผู้ชม เน้นไปที่เจ็ด
ยี่ เอาไงเจ็ดเป็นหลัก
แมน เจ็ดเป็นหลักสิบ
อืม
อ่ากะกันหลักหน่วยไปน้ำเลยค่ะเพราะว่า เพื่อมันไปเหมือนงวดก่อนค่ะสองงวดแล้วเด้เนาะ
แม่สองวัดแล้วพี่น้อง
อ่าสองงวดแล้วไปแปดเก้าแล้วก็ไปแปดเจ็ด
ทุกท่าน
อ่างวดก่อนแอดมักแปด วันนี้มักเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เลขชนที่เจ็ดเลขชนบ่ บ่จำเป็นต้องมาโดยเอ่อตลอด ตัวที่บ่ชนมีความสามารถมาได้คือกันค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกท่านครับห้าโชคห้าหมาน งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ ค่ะ
ซี ทุกท่าน อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำแน่พี่น้อง
นี่
เอฟ ซี ทุกท่าน ผมมีอย่างหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี มีกำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะอย่าลืม
สิได้ลาไปก่อนครับพี่น้อง โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ